สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
ค่ะวันนี้เสนอตอน
การขอพรเทพควรมีความเชื่อมั่นในบารมีท่านนะ ถึงจะขอพรได้สำเร็จ หลายๆครั้งหลายๆหน อ่ะนะ ก็เห็นเยอะเรื่องราวเหล่านี้ นะ วันนี้เราก็มาทำตอนนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ท่านทั้งหลาย ที่มีความเคารพนะและรักในองค์เทพเนี่ย การที่คุณจะไปขออะไรกับท่านเนี่ยขออย่างหนึ่งได้ไหมคือ เวลาท่านบนอะไรแล้วอ่ะท่านควรมีสัจจะในการบน นะเพราะถ้าท่านมีสัจจะในการบนน่ะท่านจะทำอะไรก็จะสำเร็จหมดแต่ถ้าท่านไม่มีสัจจะในการบนน่ะ มันจะอยู่ลำบากอยู่ยากเพราะว่า มันจะมีแต่ปัญหาผมบอกได้แค่นี้จริงๆนะ หลายๆครั้งหลายๆหนนะที่ผมเจอคนที่แบบว่าไปขอท่านมาอะไรเงี้ยแล้วไม่ไปแก้มีเยอะเพราะฉะนั้น
เป็นยังไงต่อไปคะชีวิต
มันจะแย่ลงอ่ะคือมันแย่เองโดยทำกฎธรรมชาติของมันมันเป็นของมันเองนะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำการ บูชาองค์เทพ
อยากรู้ว่าแย่อย่างไรนะคะเดี๋ยวมาฟังกัน
นะโดยท่านอาจารย์โอจะเล่าให้ฟัง
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
มาครับนะเข้ามากันนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
มหารา
โภ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีโคงคาพระพรหมหาเทวา
มามิหัง
พรหมาจิตตังปิยังมมานาชาริตินามาพะทะนะมะอาอุเมกะโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปาทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง อัญเชิญญาณบารมีโดยท่านอาจารย์โอนะ เราก็มาคุยกัน ถึงเรื่องว่าเวลาเราจะมาขอความสำเร็จกับองค์เทพเราต้องเชื่อมั่นในสายญาณของพระองค์หรือบารมีของพระองค์ท่านตั้งแต่แรกนะอ่ะใครที่ต้องการดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพก็ติดต่อสอบถามได้ตามนี้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะก็ ถามว่าทำไมเหรอเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือเข้ามาขอเทพเนี่ยเหมือนลองมากกว่าลองคืออะไรรู้ไหมเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาเหมือนกับว่า
จะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ขอได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือมองจากสายตาของคนนอกอะนะคนนอกที่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจจะบูชาไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่า
เห็นเขาบูชาแล้วได้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องนะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะเข้าไปขอท่านเนี่ยเราหนึ่งต้องมีความศรัทธาอย่างแท้จริงก่อนสอง
<coughs> รักท่านอย่างแท้จริงนะคะ
อ่ะจารย์โอ
รักท่านอย่างแท้จริง
นอกจากจะมีศรัทธาอย่างแท้จริงแล้วไม่พอต้องมีสัจจะด้วยเพราะเทพเนี่ยจะถือสัจจะเป็นใหญ่
อืม
สัจจะในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้า
บนไว้
เหมือนกับว่าเนี่ยจะบนส้มสี่ลูก ถ้าสำเร็จนะอันนี้คือสมมุติขึ้นมานะส้มสี่ลูกถ้าสำเร็จเนี่ยจะให้ส้มถึงสี่ลูกในที่นี้ก็คือต้องให้สี่ลูกให้ครบนะจะมาขอผัดวันประกันพรุ่งวันนี้ขอของวันนี้ วันนี้ไม่มี
วันนี้หาได้3ลูกได้ไหมเอาไปก่อนไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าจะผ่อนก็บอกว่าเดี๋ยวมาให้เลยทีเดียวสี่ลูกเลยนะ
อ่าใช่
สำเร็จเลยแล้วก็มะพร้าวอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาบนนะมีส้มมีมะพร้าวส้มเนี่ย
กล้วย ชอบทำไมคะ
ก็ส้มเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นตัวแทนแห่งทองคำเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ
อื
ที่ตั้งแต่ได้ยินมานะเขาเชื่อกันแบบนั้นแล้วก็
ม ค่ะ
กล้วยเนี่ยทำอะไรก็ให้ง่ายนะมะพร้าวเนี่ย
กล้วยกล้วยอืมมะพร้าวทำไมคะ
เขาถือว่าเป็นของสูง
อืม
นะเพราะฉะนั้นอะอะไรก็ตามหรือเป็นนมอย่างเงี้ยนมจืดก็ได้นะบูชาท่านนะอย่างองค์พระมหาศิวะเทพเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเวลาบูชาต้องบูชาในวันจันทร์นะ
ค่ะ
วันจันทร์ถ้าองค์มหาพรหมอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อกันว่าวันพฤหัส นะ ถ้าองค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยเขาเชื่อกันว่าวันอังคารมันก็สุดแล้วแต่คนที่เขาจะเชื่อนะ ก็แล้วแต่คนเชื่อกันแต่ถ้าวันเป็นวันศุกร์แขกเงี้ยเขาก็ถือว่าวันศุกร์เป็นวันแห่งแม่หรือเป็นวันขององค์พระแม่ทั้งหลาย
อืม
นะการบูชาก็ต้องมีอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าทำไมเขาถึงนับเขานับจันทรคติกันนะจันทรคติอย่างวันนี้เป็นวันพระพิฆเนศจตุรถีนะครับนะก็เราที่เรามาทำตอนนี้
วันที่
คือไม่ได้นับวันที่นับข้างขึ้นข้างแรม
อ้าวเหรอ อ๋อเหรออ๋อ
นับข้างขึ้นข้างแรมนับจตุรถีนะ วันนี้เป็นวันจตุรถีนะไม่ได้มีเขียนไว้ตามปฏิทินทั่วไปนอกจาก
อ๋อเหรอไม่มีเหรอ
ตามปฏิทินฮินดูโดยตรง
อื
นะถ้าเป็นปฏิทินฮินดูแท้ๆก็จะรู้กันนะคือ
ม
องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและหลายๆ ครั้งหลายๆคนไปขอพรความสำเร็จเนี่ยถือว่าได้จริงนะเป็นที่รักของผู้คนนะครับ ชื่อบนสวรรค์ชื่อว่าปิยสขานะ
อาจารย์ท็อปมันต้องเป็นวันขึ้นอะไรนะ
อาจารย์โอไปดูไป
จำไม่ได้ใช่ไหม
อาจารย์โอไปดูไปนะ
ก็อาจารย์ท็อปบอกไม่มีที่ปฏิทินไง
มันไม่มีแค่ในปฏิทินไงแต่มันมีวันนี้มีคนบอกว่าวันเนี้ยผมดูจากไอ้นี่เฉยที่ว่ามีข่าวนะ
อืม ค่ะ
ผมดูจากเว็บเฉยๆว่ามันมีก็คือดูไปจากวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะ มันบางทีมันมีเขียนบางทีก็ไม่มีเขียนบางปฏิทินก็มีบางทีปฏิทินก็ไม่มีแต่เขาก็รู้กันดีว่าวันนี้เป็นวันจตุรถีแน่นอนนะ
อืม
คือเขานับเอานะเพราะ
เราเสพสื่อแล้วนะ มันมีสื่ออยู่ค่ะ
คือที่มาพูดตรงนี้ก็เพราะว่า คืนแบบเนี้ย มันคืนพิเศษสามารถขอได้
ค่ะ
พร108นะ
โอ้โห
พร108 นี่คือขอได้อย่างใดอย่างหนึ่งใน108ประการขอได้อย่างหนึ่งได้เต็มที่ในคืนนี้
อื ม
อย่างสมมุติว่าใครที่ขายที่ดินไม่ได้ก็ควรจะขอในคืนนี้นะใครที่ขายอะไรที่มันแบบว่าออกยากๆอย่างอาคารอะไรเงี้ยหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยขอคืนนี้ขอได้เลยนะเพราะว่าเป็นบารมีของท่านโดยเต็มที่นะแล้วองค์อย่างท่านท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ยนะ อย่างองค์ท่านท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ยเพราะวันนี้นี่เป็นวันถ้าเป็นวันจตุรถีนี่ถือว่าอย่างองค์ท่านท้าวมหาพรหมอย่างเงี้ยถ้าเราขอท่านในคืนเนี้ยถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันแต่กำลังก็ยังไม่แรงเท่าขอองค์พิฆเนศสำหรับในคืนนี้ทีเดียวนะ
อืม
อย่างมหาศิวมาศราตรีก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับเมื่อประมาณน่าจะเป็นประมาณวันสองวันก่อนนะ
ค่ะ
เป็นมหาศิวมาศราตรีนะคือราตรีเนี่ยแต่ละราตรีเนี่ยจะมีการนับเป็นจันทรคติเป็นส่วนใหญ่ นะที่มองดูเนี่ยก็คือว่าองค์พระศิวะเนี่ยอย่างองค์พระศิวะเนี่ยหรือองค์พิฆเนศเนี่ยเขาจะถวายน้ำนมกันเป็นส่วนใหญ่น้ำนมนี่คือนมจืดนะ
อืม
เป็นนมจืดเป็นนมจืดแล้วต้องมีราดูโมทกะแต่ถ้าองค์เป็นมหาศิวะเทพเนี่ยฉันจะชอบกำยานนะกำยานกับนมจืด ถ้าเป็นแบบแขกแท้ๆเนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองหรือว่าจะเป็นเรซินหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเอา ถ้าเป็นการบูชาท่านจริงๆเขาจะเอานมเนี่ยเทใส่ตัวท่านเลยบางทีเอาน้ำผึ้งเทบางทีเอาเป็นข้าวเทใส่ผมเคยเห็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆอะ คือตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาข้าวเททำไมต้องเอาอะไรเทให้มันเลอะเทอะไปหมดตอนนั้นนะ
ค่ะ นม อืม
แต่พอเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นการบูชาท่านนะด้วยแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าวัตถุ ธาตุบริสุทธิ์ธาตุบริสุทธิ์นี่ก็คือถั่วงาอะไรอย่างเงี้ยโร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 ยใส่องค์ท่านเลยแบบนมผงนมป่นข้าวป่นนะอะไรเงี้ยหรือเป็นพวกแบบเนยนานมอะไรเงี้ย
โยเกิร์ตได้ไหม
เนยเคยเห็นเยอะกดก็เคยเห็นที่เห็นชัดๆก็คือไอ้นี่
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเห็นชัดมาก
งา
งานี่ใช่ทาหมด
ถั่ว
เทหมดพวกนี้เขาเทเป็นการบูชาท่าน
ข้าวสารด้วยไหม
ฮะ
ข้าวสารด้วยไหม ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยแป้งอะมีโอกาสแป้งสาลีแป้งอะไรเคยเห็นอยู่แต่อย่างอื่นอะไม่ค่อยเห็น
อ๋อแป้งแป้ง อืม
ก็เห็นอยู่แบบเนี้ยส่วนใหญ่นะในการบูชาท่านแบบเราจะขออะไรพิเศษเนี่ยเราก็ต้องจุดธูป16ดอกแต่ถ้าเราเป็นการบูชาเฉยๆก็จุดแค่เพียง9ดอกเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังเนี่ยคุณต้องเชื่อมั่นในบารมีของพระองค์โดยจริงโดยแท้เพราะว่าถ้าเชื่อมั่นในบารมีของพระองค์โดยแท้เนี่ยเราก็จะรู้เองนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างหนึ่งถ้าเราทำสำเร็จอย่างเงี้ย อะไรที่เราบนผมขออย่างหนึ่งนะ อะไรที่เราบนก็ตามถ้าเราพูดไปแล้วหรือว่าคิดไปแล้วหรือทำไปแล้วเนี่ยแล้วสำเร็จแล้วจริงๆอ่ะพยายามไปแก้ให้หมด
ค่ะ
ภายในเวลาแบบแบบสักเดือน2เดือนภายใน3เดือนก็ยังดีนะไปแก้ให้เสร็จเพราะว่า
อย่าเป็นปี
อย่าเป็นปีมันไม่ดีเพราะว่าบางคน
ไม่ดีกับตัวนะคะ อาจารย์ทอแล้วถ้าเกิดขอในคืนนี้ต้องบนไหมคะ หรือว่าขอฟรีๆก็ได้
ขอฟรีเลยก็ได้คืนนี้
อืม
สำหรับจตุรถีนะคืนนี้คือจริงๆก็มีธูปเทียนบูชาท่านมั่งก็ยังดีนะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องแบบพนมมือแบบอนาถอะไรขนาดนั้นนะคือมีธูปมีเทียนมีดอกไม้มั่งก็ดีนะคืออย่างน้อยมีธูปหน่อย เพราะว่าธูปเนี่ย เป็นสื่อทางโทรศัพท์เหมือนโลกวิญญาณเวลาเราจะได้อะไรอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรเนี่ยเราเหมือนขอถ้าขอไปแล้วเนี่ยความสำเร็จก็จะกลับมาหาเราเองโดยธรรมชาติแต่เมื่อกลับมาแล้วอย่าลืมในบารมีขององค์ท่านอย่าลืมในสิ่งที่เราขอท่านไว้และอย่าลืมครั้งสุดท้ายคือเราบอกว่าจะให้อะไรท่านเนี่ยอย่าได้ลืมเป็นเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเรื่องมันจะเกิดตอนหลังก็คือทำมาหากินอะไรไม่ค่อยขึ้นอันนี้เป็นจริง
อาจจะเจ็บป่วยหนักด้วยนะคะถึงขั้น
ๆมันมีเรื่องเจ็บป่วยมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าเราเข้าใจเร็วแล้วเราแก้เร็วมันก็ดีกับเราเพราะฉะนั้น
อืม เพราะว่าที่ผ่านมาคือระดับมะเร็งใช่ไหมอาจารย์ท็อป
ก็เคยเห็นนะ
อืม คืออย่าไปลืมเลยค่ะแก้ให้ถูกต้องนะคะตามที่บนไว้
เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์โอก็จะไปแล้วนะคือ
อาจารย์ฮะผมอาจารย์โอ
ผมกับอาจารย์โอก็จะไปแล้วที่พูดอยากพูด
นี่อาจารย์โออยู่นี่นะ นี่ อ่ะพี่อยากพูดว่า
อาจารย์โอจะพูดอะไรก็พูดอ่ะ
อยากพูดว่า ท็อปอะอยากพูดว่า
คือผมอ่ะไม่พูดอะไรแล้วผมจะไปแล้วอาจารย์โอจะพูดอะไร
เมื่อกี้เห็นบอกว่า ผมอยากจะพูดว่า
ให้อาจารย์โอพูดอะไรก็ได้อ่ะมา
เอ้า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีเงินมีทองใช้นะคะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการนะคะในวันนี้นะคะถ้าเกิดขอพรก็ขอให้ได้กันทุกคนสมปรารถนานะคะ
โอม นะโม พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหาโอมสีคเนสายนมหา ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15 และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP 16 ครับนะขอให้พรองค์ศรีมหาคเนศนะมนต์108นะที่เราได้สวดเมื่อกี้ไปแล้วขอให้ความสำเร็จทุกประการจงมีแก่ทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ